สวัสดีครับ สวัสดีครับสู่ช่องพังฟ้าใส Family นะครับ วันนี้ น้องไดมอนด์ทำอะไรครับ
ไข่
ไข่อะไรครับ
ไข่เจียว
ครับ วันนี้มาดูน้องไดมอนด์ทำไข่เจียวครับ ทำยังไงต่อครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ มาดูน้องไดมอนด์ทำกับข้าวให้ <laughs> กินนะครับ โอ้น้ำมันยังไม่ร้อนเลย
โอ้โหนะครับมันร้อน
หวังไปมาแล้วเลย
ไม่เด้งให้นะครับ แป๊บเดียว พี่เอา แป๊บนึงอย่าเพิ่งนะครับ กบก่อนให้กบก่อน อย่าเพิ่งทำอะไร
น้องไดมอนด์เคยทำไหมครับ ดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ
ไม่ทำให้แม่ฟังอยู่
ร้อนแล้วครับ ทำยังไง
ก่อนยังลูกยังไม่กรอบเลยครับพ่อนี่
ให้กรอบก่อนวะ
กรอบชอบกรอบๆใช่ไหมครับ นี่ทำให้กรอบ
แล้วตกลงว่า แม่หรือลูกทำเนี่ย
ค่อยๆเรียนรู้เนาะ ต้องสอนในมอนก่อน
แม่ไม่ได้สอน แม่ไม่ได้เรียนด้วยเพราะว่าหนูคิดเองหนูทำเอง
ไม่ได้เรียนเพราะทำไมลูก ไม่ได้เรียนทำไม
หนูทำเองหนูคิด เพราะว่า
เดี๋ยวมันกรอบก่อนนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวเราให้กรอบก่อนนึงค่อยพลิกเหมือนวันนั้นนะ
น้องไดมอนด์ กินประจำนะครับไข่เจียว กลับไปบ้านทำเองทำกินเองเลยนะครับ กระทะไม่ร้อนหรอ อ๋อกระทะไม่ร้อน โอ้ พลิกแล้วครับ เหลืองน่ากินเลยครับ เดี๋ยว ไว้ก่อน น้ำลายไหลเลยครับ พ่อน้ำลายไหลแล้วครับ อย่าไปกดอย่างนั้นอย่าไปกด เดี๋ยวเตรียมจานมาใส่ครับ
ใช่ได้บอก
เดี๋ยวก่อน
ไส้กรอกก่อนนะคะตัวสกปรก
โอ้เอ้ยเกือบ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้กินเลย
ถูกแล้วอ่ะ
สุกแล้ว
เก่งมากครับ
เก่งมากครับ ตักไม้หมด
จำไม่ได้
โอ้มีแต่น้ำมันเลย ช่างมันไว้นั่นแหละ ยกไปไว้นะ ยกไปไว้ วันนี้ก็ มี ไข่เจียว ปลาร้าสับนะครับผม ต้อง ขอขอบคุณ ที่พะเยาด้วยนะครับผมที่ ส่งอาหารมาให้ หิวข้าวยังครับ
ลืมแล้ว
ยกมาข้าวมาเลยครับ พอควานท้องร้องแล้วครับตอนนี้ เห็นไข่เจียวน้องไดมอนด์แล้วท้องร้องเลยครับ ตักข้าวแล้ว โอ้ตักดีๆลูกมันหก ถ้วยนี้ให้จานนี้ให้ใครครับ จานนี้ให้ใครครับ
พ่อ
ให้พ่อ พอแล้ว ตัก
ครับ ตักให้แม่เถอะนะ ครับ วางใกล้ๆได้ไหมครับ
อืม ที่นี่บอก
นี่ไหนแม่กินเอาอีก
ใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ
ไปยังแม่
พอแล้วครับนี่ของไดมอนด์ ใช่ของหนู อุ้ย
ไม่เป็นอะไร
ไม่ตักครับไม่เป็นไรตักนี่ก่อนครับ เก่งมากมากครับ เอาไหม ไม่เอาแล้วใช่พอแล้ว
แล้ว
เมนูของเราวันนี้มีอะไรบ้างครับไดมอนด์
ยก
ไทย
ขายอะไรครับ เรียก ปลาร้าสับ
สาม
แล้วก็มีผัก
ปัก
แล้วก็ยกหม้อข้าวออกเลยครับ
แม่ FC มาทานข้าวกับเราได้นะคะ
แล้วก็
อาหารมื้อเช้าของเราค่ะ
เตรียม มื้อเช้าและมื้อเที่ยงมื้อ
7 โมงกว่าแล้ว อาหารเช้าเสร็จก็เป็นต่อไปก็เป็นอาหารพ่อควานแม่ควานและน้องไดมอนด์ ได้เวลาแล้วลูก
อ่ะ
ทานข้าวครับ
กินข้าวเลยครับ
แม่ FC มาทานด้วยกันได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
กับข้าวฝีมือน้องไดมอนด์นะครับผม ไข่เจียว ตัวเล็กขนาดนี้ทำกับข้าวแล้วนะครับผม กินข้าวเลยครับ
ข้าวเลยมาเรา แม่ให้ไดมอนด์ก่อนนะครับ เอาพริกด้วยเหรอพริกกับน้ำปลา จะเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไดมอนด์ชอบมากค่ะ ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยก็คือ พริกกับน้ำปลานะครับผม ทำกับข้าวต้องมี ไม่ต้องอะไรมากครับแค่พริกป่นกับ น้ำปลาครับผม ต้องมีครับ
นี่นะคะ พริกป่นกับน้ำปลาของน้องไดมอนด์ค่ะ ต้องมี น้องไดมอนด์ชอบกินอย่างนี้ต้องมีพริกด้วยค่ะ
กินข้าวเลยครับ
ไดมอนด์
น้ำไป
น้ำปลาไม่ใส่ให้แล้ว
นี่
ไหน
ครับก็
ปลา
นี่ไงน้ำปลา
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชม และก็กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ครับก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ